ขอแนะนำร้านเติมเกม Cookie Land Shop มีบริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับคนดูอย่างผมพี่เสกฮิปโป กับเกม Pokémon Legends นะครับ จากค่าย x7game นะ ก็ไปโหลดกันได้ครับจาก x7game ก็ วันนี้ผมจะเข้ามาอัดเกม One Punch Man The Strongest นะครับ มันขึ้นว่าเซิร์ฟปิดปรับปรุง 6 ชั่วโมง โอ้โห ตายแล้วเซิร์ฟปิด 6 ชั่วโมงก็เลยมาหาอะไรเล่นใน x7 Game หน่อยแล้วกันคนดู One Punch Man เราเกลือแบบ4 3 3 4 วันติดเราเกลือแบบ แทบไม่ได้หายใจนะครับ ขออนุญาตมาชิวๆใน x7 Game หน่อยนะ Pokemon Legends นะ ผมได้ปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ตลกนะครับ มีลิขสิทธิ์เนี่ย คือเกมนี้อาจจะคุ้นๆทุกคนดูนะ เพราะว่ามันเคยฮิตในไทยช่วงนึงนะ ตั้งแต่สมัยที่ผมเด็กน้อยอ่ะ ผมจำได้เลยผมมีตำนานตัวนึงอ่ะ ปั้นจนสุดอ่ะ นะครับ นี่อะไรครับ ฟรีซูเปอร์โปเกมอนมันบอกฟรีอ่ะ มันเขียนว่าฟรีทำไมครับ อุ้ยสุ่มเดี๋ยวค่อยสุ่มนะครับ อันนี้อะไร อันนี้สายเติมไม่ยุ่งครับ ฟรีฟรีฟรี เอามิวทูมา ตาม step ตาม step อันนี้อะไรอ่ะ ขอ10 ที เอามาเอาฟรีก่อน อยากได้ตัวใหม่อ่ะครับ นี่ตู้เนี่ยตัวใหม่ อุ้ย โอ้เราไม่มีตังค์ว่ะ ก็เกมก็ ง่ายๆคุณดูเป็นแนว turn-based นะครับ แค่เรากด quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่มันบอกนะ เนี่ยกดไปเรื่อยๆไม่พาเราไปนะครับ ก็เหมาะสำหรับสายชิลเนาะ เนี่ย แบบอยากเล่นแบบโปเกมอนอะไรอย่างงี้ก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์นะคนดู เดี๋ยวผมก็กด auto ไปครับให้เขาตีไปนะ ก็แนวปั้นตัวแล้วก็แนวจัดทีมแล้วก็ ให้มันมาสู้กัน turn-based นั่นแหละ นี่ไงเจอหนอนโคกเลยดิ ลิซาดอนเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับคนดูก็ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะสุ่มให้คนดูดูด้วย ผมอยากได้เรโคซ่าว่ะคนดูเอ้ย อยากได้ตัวนี้ครับ ไปไปไป อุ้ยได้อะไรมาวะ Tap to เอ้ากดแท็บแล้วนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย การแปลเหรอ ขายตัวละครได้ด้วยเหรอ จะรั่ว จริงไหมเนี่ย อ๋อ ขายรหัสไอ้ห่า อุ้ย สวัสดีครับคนดู 7 Day Gift มันแจกปิกาจูผมนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ อุ้ย ผมได้ปิกาจูแรครับเมื่อกี้ อยู่ไหนละ ผมได้จริงแล้วเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ ตัวละครอยู่ตรงไหนครับคุณดู นี่ไง นี่ อุ้ย ปิกาจู ปิกาจู อุ้ย เชี่ย มีเสียงด้วย อุ้ย เฟี้ยวจัดเลย นี่ครับ ค่าความสนิท อ๋อ เวล up เวล up สวย เวล3แล้ว ใช่ป่าวะ ผมอยากอัพเวลอ่ะ ผมอยากอัพเวลปิกาจู อันนี้ผมเอาออกไปได้ไหมเนี่ย เออ ปิดได้ครับคุณดู อย่าลืมปิดกันนะ ลกจัด อ๋อ นี่ไง level up ตรงนี้ โอ้ ตาย ตาถั่วจัด นี่ครับ ปิกาจูเวล9ครับ อ่ะ ลิซาดอนอัพหน่อย เวล9อีก สวย เมื่อกี้มีแจกเยอะอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยสุ่มกระชา โอ้ 12 เพชร thank you หลายๆ ที่หลังไม่ต้อง อะไรครับผมไม่อยากเติมเลย นี่คืออะไรอ่ะ ไม่เอา อ่ะ การอัปเกรด skill นะครับ ได้เลย เวล9ครับ อัพไป อัพไป อัพไปอีก อย่าไปกลัวครับ อัพไปให้หมด หมดหรือยัง หมดแล้วครับ ไหนลองนี่ปิกาจูเรา login 7วันแจก 7 ครั้งนะครับคนดู เอาปิกาจูผมยังไม่ลงว่ะ โทษว่ะคนดู โอ้โห ลืมเลย ปิกาจูผมยังไม่ลง อุ้ย อุ้ย skill เท่จัด ขอปิกาจูลงหน่อยครับ One Punch Man ก็โอ้โห ปิดปรับปรุง6ชั่วโมง จะหลุดจะรั่วเลยครับ แม่เดี๋ยวลงต่อจากคลิปนี้แล้วกัน เอาคลิปนี้ลงก่อนนะ วันนี้จัดไป2คลิปเบิ่มๆเลยครับคนดู นี่อะไรอ่ะ อันนี้นี่ไงนี่ไงที่มันแจกเนี่ยวันที่7แจกวันที่3แจกมิวทูว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยผมอยากได้มิวทูเนี่ยมันรักกินวันที่3นะครับ กดตามภารกิจไปอุ้ย battle ว่ะ ปิกาจูโอ้ปิกาจูผมมันลงไม่ได้หรือมันเป็นอะไรวะผมลงไม่เป็นว่ะ ไฟโดนโอ้โหแมลงมันแพ้ไฟครับมันดู พืชก็แพ้ไฟโดนคนหมด ไม่รอดดิ ปิกาจูปิกาจูไปดิ ไม่ต้องตกใจครับอุ้ยได้โอ้ ตัวละครใหม่มานี่ไงตรงนี้นี่ไง
ピカピピカチュウ。ピカピピカチュウ。
โอ้เกมลื่นจัด มันไม่มีสะดุดเลยว่ะคนดูเกมไหลลื่นจัดเลย อุ้ยดูดิปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์อุ้ย ตายโอ้โหที่เทคอนฮิต แบบแมลงมันแพ้ไฟมันแพ้ไฟคนดูมันเลยแบบโดนแรงนะครับ อุ้ยสุดว่ะอุ้ยตัวบอส ไฟฟ้าแซนโวดูลิซาดอน โอ้โหเวอร์จัด นี่ไงนี่ไง อุ้ย เกมเพลินจัดเลย เกมเพลินจัดเลยคนดู
ピカピピカチュウ。
คือมันไม่ได้เล่นยากเลยอะแค่กดทำ quest ไปเรื่อยเนี่ยเห็นไหม ทำตามที่มันสอนนะแล้วก็ได้เพชรใช่ไหม แล้วก็เอาเพชรไปสุ่มนะครับผม เช็คอิน รับตรงไหน day 1รับวันนี้รับมันแล้ว day 2รับไม่ได้โอเค อันนี้ฟรีฟรีก็แย่แล้วหรือว่ามีอย่างอื่นวะ ไม่ฟรีดิ นี่อะไรอ่ะอุ้ย เดี๋ยวตัวใหม่มาอีกแล้ว นะมันพาไปไหนอีกแล้ว ให้โอ้โหมาสู้กับตัวนี้อีกละ อ้าวมีปิกาจูนะโดนนะ อุ้ยมันมีรูปปิกาจูอ่ะ เนี่ยคล้ายๆจัดเลยอะ โดนไปก่อน มันสามารถคุมเองได้นะแต่ผมเปิด auto ไว้นะครับคุณดู นี่ไงตัวหมดครับ Play Battle ไม่ไหวกับผมนะผมตึงจัดเลย อยากได้ตำนานอะไรเนี่ย หายังไงอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย อ๋อ แบบ สายสัมพันธ์ว่ะ Evo เอาดี อุ้ย มีระบบ Evolution ด้วยเหรอ เฟี้ยวจัด เฮ้ย อันนี้เฟี้ยว อันนี้เฟี้ยว อ๋อ นี่ไง ร่าง3เลี้ยวชูโรโอ้โหเวล18ถึงจะเป็นผีเสื้อได้ อุ้ยเจ๋งว่ะ อุ้ยอันนี้เจ๋ง อันนี้ผมชอบ เบียวดีครับ มันเอ้ย มันแบบเหมือนในการ์ตูนดีครับคนดู ผมชอบไง ผมชอบอ่ะ ผมชอบเลย การอีโวไปเรื่อยๆอ่ะ แบบเติบโตไปเรื่อยๆครับ มาเมืองใหม่แล้วคนดูครับ เรามาเมืองที่2แล้ว คนเล่นเยอะจัดเลยดูดิ เต็มไปหมดเลย เอ้ย มีคนขี่แรดด้วยอ่ะ อยากขี่บ้างอะครับ ผมอยากขี่บ้างอะคนดู เฮ้ย พอครับ อย่าเพิ่งสอนผมเยอะนะ ประมวลผลไม่ทันแล้วครับ เชี่ยตำนานเดินตามต้อยๆเลยแต่ละคนน่ะ เสือเพิ่งเปิดน่ะ เฮ้ย อุ้ยได้อะไรมาวะ อารมณ์เหมือนแบบ พลังงานปะ น่าจะใช่นะครับ โอเค ผมอยากสุ่ม ผมไปสุ่มที่ไหนดี ไปสุ่มตรงนี้นี่ไง สุ่มฟรีไปก่อน1ที ผมอยากได้ตัวละครใหม่อะครับ โอ้โห ต้องเติมอะ มีโค้ดไหมอยากได้โค้ดจัง อันนี้อะไร มาดิครับ ไปเลยปิกาจู speed เพิ่มขึ้นด้วย นี่ไง ตาย โอ้โหลิซาดอนโคตรโหดเลย แบกสัตว์ เอ้ย แบกจัด อือหือ ดูลิซาดอนเล่นดิเขาดู อุ้ยแต่เริ่มยากนะ แต่เริ่มยากขึ้นนะ อุ้ย ตายหมดเลย สวยครับ ตัวอะไรอ่ะ ผมไม่ทันตัวนี้นะ ตัวอะไรวะเนี่ย ค้างคาวเหรอ เฮ้ย mission โอ้โห คุณพยาบาลจอยครับ แม่ถอดแบบมาเป๊ะ อันนี้อะไร ผมก็กดตามมันไปนะครับดูไม่ต้องไปซีเรียสครับ เล่นเกมไม่แบบผ่อนคลาย นั่งนอนเล่นไป Pokémon Legends นะครับ ว่าเน็ตเน่าอีกละ มาคนดูมาสุ่มกันดีกว่าครับ ขออนุญาตเลย อันนี้มันมีไหม อันนี้ไม่มีโปเกมอนนะครับ เอ้ย10 ที ไม่มีเหรียญครับอัพเกมหมดแล้วไม่เป็นไร มา ผมเล่นมาประมาณ 10-20 นาทีครับ เพื่อได้280เพชร จริงๆอยากกด10 ทีนะ แต่ว่าผมไม่มีอะคนดู ขอ1 ทีไปก่อนแล้วกัน ขอเป็น เลคอซ่า มิวทู เฮ้ย อุ้ย สวย เดี๋ยวนะ มันได้โปเกมอนง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ผมคิดว่าแบบ มันเป็นตู้แบบ 100% โปเกมอนเลยเหรอครับ เอาดีๆ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเก่งนะเนี่ย อัพหมดเลยครับ ไม่ต้องไปหย่องครับ นี่เวลแม็กไปเลย ตังค์หมดเลยแล้วครับ โอ้โห ขอลองหน่อยสิ เจ๋งจัด โอ้ยเนี่ยผมไม่ค่อยดี โอเค คนดู เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคนดูครับ ก็ ผมก็แอบเซอร์ไพรส์นะว่าสุ่ม1ครั้งได้โปเกมอนเลย ถ้า10ครั้งคือได้10ตัวเลยเหรอ เวอร์นะอันเนี้ย โอเค คนดูขออนุญาต ลง ไป cast เกม One Punch Man ต่อนะครับ เซิร์ฟยังไม่เปิดเลยตอนนี้ ปิดบ่ายโมงน่าจะเปิดอีกทีทุ่ม2ทุ่มนะครับ โอ้โห โอเค บ๊ายบายครับคนดู